ก็เนี่ยครับยายชุดโกโกวา
อ๋อ เฮ้ยโพสต์นี่ตามกระแสทุกเรื่องเลยนะลูกนะ เราต้องดูตัวเราด้วยลูก ยายไม่มีตังค์จะซื้อให้หรอก เออไม่เอาแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
เดี๋ยวสิครับยาย
ไม่เอาแล้ว
โอ้ยายซื้อผมจะขอร้องแล้วอ้าวยายไม่สนใจอ่ะ ได้ไม่สนใจใช่ไหม นั่นไงกระเป๋าตังค์ตั้งอยู่ไปขโมยเลยดีกว่า ช่วงเนี้ย ชุดโกโกวามาแรงเลย ไปขอให้ยายซื้อให้ดีกว่า เนี่ยครับยายซื้อชุดโกโกวาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ชุดอะไรของน้องเฟิร์สอีกอะลูก ช่วงนี้ยายตังค์ใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้ลูกนะยายหยุดกรีดยางแล้ว
ก็เนี่ยครับยายชุดโกโกวา
อ๋อ เฮ้ยโพสต์นี่ตามกระแสทุกเรื่องเลยนะลูกนะ เราต้องดูตัวเราด้วยลูก ยายไม่มีตังค์จะซื้อให้หรอก เออไม่เอาแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
เดี๋ยวสิครับยาย
ไม่เอาแล้ว
อ้าว
จะเอาไว้ได้ทุกเรื่องเลย
เฮ้ยยายเรานี่ใจร้ายจริงๆเลย ยายไม่สนใจใช่ไหมผมอยากได้ชุดโกโกวาผมอยากได้ผมต้องได้สิยายผมอยากได้ ผมอยากได้ เอามา
ชักดิ้นชักงอไปเถอะยายไม่สนใจหรอก อะไรอะไรก็ชักดิ้นชักงอ จะเอาไว้ได้ทุกเรื่อง เบื่อจริงเด็กคนนี้เอาแต่ใจตัวเอง
โอ้ยายซื้อผมจะขอร้องแล้วอ้าวยายไม่สนใจอ่ะ ได้ไม่สนใจใช่ไหม นั่นไงกระเป๋าตังค์ตั้งอยู่ไปขโมยเลยดีกว่า ยายลืมทิ้งไว้ไหนดูดิมีกี่บาททั้งหมด ว้าว อุ้ยหลายบาทเลยเนี่ยยายโกหกเราว่าไม่มีตังค์สักบาทแต่เนี่ยมันคืออะไรกัน งั้นเอาไปซื้อเลยดีกว่า
อ้าวเฟิร์สหายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นี่นะว่าจะเอาชุดมาให้สักหน่อยป้าไม้ก็ซื้อมาฝากเฟิร์สอยู่ไหนลูกออกมาหน่อย
มีอะไรครับยายเมื่อกี้ผมกำลังจะออกไปข้างนอกพอดีเลย
ชุดโกโกวาที่น้องเฟิร์สอยากได้ลูกไม่ต้องชักดิ้นชักงอแล้วเนี่ยป้าไม้ก็ซื้อส่งมาให้เนี่ยนี่มาดูสิของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เนี่ยนี่ยายแกะด้วยเนี่ยยังหอมอยู่เลยยังหอมผ้าใหม่อยู่เลย
ว้าวยายถูกใจวัยรุ่นเลยนี่
ลองดูลองดู
ไหนดูสิ
เนี่ยป้าไม้ก็ซื้อมาฝากพอดีเลยยายไม่ต้องเสียตังค์ให้น้องเฟิร์ส
ว้าวพอดีเลย
เนี่ยเฟิร์สได้ดูข่าวบ้างไหมช่วงนี้ลูก เด็กช่วงนี้ช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นขโมยกันเยอะนะช่วงนี้นะน้องเฟิร์สอย่าไปทำแบบนั้นนะลูกนะ
ยายครับคือจริงๆแล้วผมแอบขโมยเงินยายมาครับ
อ้าวยายเพิ่งพูดเมื่อกี้นี่ว่าวัยรุ่นเป็นเด็กขโมยหมดแล้วช่วงนี้อยากได้นั่นได้นี่แต่ว่าหาตังค์ทำซื้อเองไม่ได้ อ้าวทำไมเฟิร์สทำอย่างนั้นนะลูก
เนี่ยผมขโมยมาหมดเลยอะครับ ผมจะเอาไปซื้อชุดโกโกวา
โอ้ย เอาคืนไหมยายเฟิร์สแย่จังนิสัยอย่างนี้ลูกเอามานี่เฟิร์สรู้ไหมตังค์ที่มีอยู่เนี่ยยายต้องใช้จ่ายอะไรบ้างเฟิร์สยังไม่รู้เลยลูก
ผมขอโทษกับยายยายกับยากับผมเลยนะครับ
เนี่ยตังค์เนี่ยยายต้องไปซื้อข้าวสารซื้อกับข้าวมาน้องเฟิร์สกินนี่แหละลูกใช้ซื้อขนมอะไรก็ตังค์นี่ทั้งนั้นแหละ
ผมขอโทษกับยายทีหลังอ่ะผมจะไม่ให้ความอยากได้ของผมอ่ะเป็นต้นเหตุของการขโมยอีกแล้วนะครับ
รู้จักคิดก็ดีแล้วลูกเนี่ยยายเพิ่งสอนแบบเมื่อกี้นี่เองเอาเสื้อไปเก็บไว้
ขอบคุณครับยาย
คราวหลังอย่าทำแบบนี้นะลูกนะจำไว้เลยไม่ต้องทำเลย
โอเคครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับว่าการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆนะครับเราไม่ควรที่จะเอาความอยากได้ของเราเนี่ยไปขโมยเงินคนอื่นมาซื้อนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ ด้วยนะครับบ๊ายบาย